ก็สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับ Sexy Review อีกแล้วนะคะ
รีวิวกันค่ะ
แล้วก็อยู่กับพวกเราสองคน หมวยค่ะ
และลี่ค่ะ
วันนี้เราน้องรี่เขาเลือกเกมไว้แล้วนะจ๊ะ
<laughs> ค่ะอยู่กับ
อ๋อเราไม่ต้องมาเลือกเอง
ใช่อยู่กับค่าย Next Spin นะคะชื่อเกมว่า อะไรนะเมื่อกี้ Fortune Rose อะไรสักอย่างนะ Toad Rose Toad เออใช่ Fortune Toad
Toad Fortune Toad Fortune ที่แปลว่าคางคกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเป็นคางคกนะคะ
ใช่
ไม่รู้ว่าคางคกจะเป็นการคางคกดีหรือคางคกไม่ดีเดี๋ยวเรามาดูกั่น
ใช
วันนี้เราเริ่ม bet ที่ 20 แล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
สตาร์ทที่ 17,000 นะคะ 17 นะ
ค่ะ
ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เราอยู่กับเว็บ BODABET นะคะ
ด้าเบ็ดนะคะ แล้วเขามีฟรีโบนัสสำหรับสมาชิกใหม่สูงสุดถึง 2,000 บาทนะคะ แล้วก็ยังมีโบนัสอื่นอีกนะ เป็นโบนัสต้อนรับ 100% อ้าวสำหรับ
อืม
ใครสายสล็อตนี่ก็ต้องห้ามพลาดนะคะ
อืม
วันนี้ดูท่าทางเป็นยังไงคะ
วันนี้ก็มันก็แบบเอ้ยเนี่ยก็เออมันมีกดนี่กดซื้อโบนัสค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้กดซื้อ
มีกดโบนัสได้ปะ ไม่ใช่หมายถึงว่ากดเป็นเทอร์โบได้ไหม
เดี๋ยวเราไม่รู้ว่านางกดยังไงนี่เหรอ ออกมา
ใช่ปะ อันนี้ปะ
อืมโอเค โอ้ก็เร็วเกินเร็วเกินไปนะคะ
ว่ามันเร็วไปไหม พอโอเคโอเคจ้ะ
ไหนอยากรู้ว่าซื้อฟิวเจอร์เท่าไหร่
ยังเงียบอยู่เลยอ่ะ ถ้าซื้อนะคะ
อ๋อถ้าซื้อ
bet 20ไปซื้อ 1,200
แต่ว่าถ้า 11
ก็ 11 ก็คือ 2,200มีซื้อ2 แบบ
อ๋อมีซื้อสองแบบอ่ะ
เรากดไปก่อนนะคะ
เรากดยังไง อ่ะกดกากบาทไปก่อน
ดูซิคางคกวันนี้จะให้โชคหรือเปล่าแปลกๆนะ
อืมใช่ เออแปลกๆนะ อ่ะเดี๋ยว
5 บาทเนี่ยแปลกๆนะ
อืม จ้ะ
ยังไง มีช้างด้วย
โอ้ใส่ช้างในช้างที่ยกนิ้วปะ <laughs> ใช่เดียวกัน
เฮ้ยไม่ใช่ละน้องลี่อันนี้ไปยกบ่อยใช่ปะที่ยกช้างที่ใช้นิ้วก้อยยกอะนะที่อธิษฐานใช่ปะ
เออแบบว่าใช้นิ้วไหมเนี่ย
โอ้โห
ก็
ไม่ใช่ละแหละ
อธิษฐานขอพรนะคะ
ไม่ใช่แล้ว
เออ
นี่จะยกขึ้นหรือเปล่าเนี่ยดูทรงเนี่ย20 บาทยังเงียบอยู่เลยเนี่ยโอ้ยวันนี้อุ้ยอันนี้ลายสวย
อ๋อดูสิ อ๋อได้มา 500 เบ็ด 20 นะ
500อันนี้ลายสวยได้วายนะคะ
เออได้มา 500
เฮ้ยอันนี้ลายสวยโอเค
กลับมา17,000เหมือนเดิม เอ้ยนางก็แบบ
เราสตาร์ทที่ 17 นะแล้วก็
แล้วก็กลับมา 17,000เมื่อกี้
bet 20
หลังจากที่กดไปนางก็ให้กลับมานะคะ เอออ่ะแล้วก็เงียบเลย อีอย่างวันนี้
กดไปก่อน
อืม นี่เราก็แบบเพิ่งเคยเล่นเกมนี้นะ
ใช
อุ๊ย
่
มาปะเนี่ย
อ๋อถ้าได้เป็นสี
อ่ะ
เขียวๆเนี่ยก็คือน่าจะได้ free spin แหละ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แต่คือก็เนี่ยมาหลอกอีกแหละ
เป็นหยกทองเนี่ยอุ้ยวายอีกแล้วจ้า
เอ้า เอ้า
390
อ๋อ
เฮ้ย นี่เราไม่ต้องซื้อก็ได้เนี่ยเราอยู่ข้างนอกอย่างเดียว
เดี๋ยวบอกกดอีกแหละ <laughs> เราบอกกดตลอดเลยเพื่อน
เออใช่ เราไม่เหมาะกับการซื้อป้าหรือว่ายังไงแต่ว่าเราก็จะซื้อให้ทุกคนดูนะคะ
ๆอืม แต่ปกติเราก็ชอบซื้ออะดิเราไม่ชอบไม่ได้ซื้อเลยอะเออ
อันนี้สายซื้ออีกแล้ว ซื้อแล้วได้ขาดทุนย่อยยับก็ไม่เอานะ
ใช่ <laughs> หมายถึงซื้ออย่างอื่นอะไม่ค่อยขาดทุนนะ
โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อถ้าซื้อผู้ชายก็ได้อยู่ไม่เป็นไร
ใช่
ซื้อเอาจริงซื้อผู้ชายถือว่าคุ้มนะ
เอ้า
อ่ะเฮ้ยเราได้ไวบ่อยมากเลยนะลายเนี้ย
อื
ได้มาที 200 200 300ตลอดเลยอะ
ม ใช่ใช่ใช่
ก็คือถ้ามันวายลายนี้นะลายแบบนี้จะดูยากนิดนึงนะเพราะเขาวิ่งได้หลายลายไงอืม
อืมเขาจะแบบว่าเป็นแบบ
ก็ดีนะพูดถึงอะได้หลายแบบหลายทางไง
อืม ใช่ค่ะ โอเคนะแต่ชอบช้างคนนะช้างเขาสวย
ช้างเผือกมาไหมมาไหม
อืมอุ๊ย อ่ะ
โอเคไป
มาหลอกบ่อยมากนะคะเช่นกัน เนี่ย เออนางก็แบบว่า15 บาทอาจจะเบ็ด20
15 บาท มันดูช้าๆไหมอะ
เออมันแต่พอกดก็คือเร็วมากนะคะเพื่อนๆพอเป็นเทอร์โบดูไม่ทันหรือยังไง
ใช่ใช่ใช่ก็น้องลี่ก็กดเองเนี่ยกดเองเนี่ยแหละค่ะ
อืมเพราะแบบพอกดเป็นเทอร์โบ
แต่ว่ากดได้ปะ
มันก็อุ้ยมันก็จะแบบอย่างนี้เกินไปอ่ะเนี่ยใช่อ่ะ
<laughs> อ๋อเออหมุนเร็วกันไป
เออ
โอเค คือมันไม่ได้นะคะเพราะว่ามันหมุนได้แค่นี้ทุกคนอาจจะง่วง
มันแบบช้าเอออาจจะง่วงแต่ถ้าเทอร์โบก็อ่ะเดี๋ยวจะลองเทอร์โบให้เพื่อนๆดูนะคะ
<laughs> ก็ไม่ได้มันก็เร็วเกินไป
อ๋อโอเคอยู่นะอ่ะตาตาอ่ะเทอร์โบก็จะโอ้โหแต่ก็พรึบ
อ่า อ่ะ
พรึบเลยนะคะ
อ่ะ เออเออเออได้อยู่โอเค
เออ โอเค
อ่ะ82 บาท
เออเพื่อนๆจะไม่เบื่อเนาะเพราะเมื่อกี้มันช้ามากจริงๆ
เออใช่เพราะเราก็จะหลับแล้วเมื่อกี้
เออเอ้ยนางก็ให้ข้างนอกใกล้ๆอยากรู้ว่านางจะให้ฟรีไหมอ่ะ
อ่า 125อยู่ นั่นน่ะสิฟรีจะมาไหม
เออ
อ่ะวันนี้เราอยู่กับค่ายอะไรนะ
next spin ค่ะ
อืมกับโทสฟอร์จูนนะคะ
ไม่ค่ะ Fortune toad
อ่ะ Fortune toad หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่ Fortune toad ชื่อ Fortune toad
โอเคโอเค <laughs>
คางคกมัน
คางคกคางคกทอง
ภาษาอังกฤษว่าอันนี้ใช่ไหม
โทส
toad
ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ <laughs> เอาจริงๆใช่
อืมใช่เพื่อนๆลองดูเนี่ยเข้ามาดูหน้าเว็บเขาแหละ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะจ๊ะ
มี
เบท20ก็ เรื่อยๆอ่ะก็เรื่อยๆยังไม่ต้องซื้อ
อืม ใช่ก็เรื่อยๆอ่ะนางก็ให้มาเรื่อยๆนะแบบ
แต่รอมันเงียบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเราซื้อนะจ๊ะ
อืมใช่ใช่เนี่ยเห็นปะ นางให้มาเรื่อยๆนะ
อืม
อืม แบบเงียบไม่
ถึงจะให้มา20ก็เถอะ
เออใช่ อ่า
อ่ะอันนี้7 บาทไม่ใช่ละไม่ใช่แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ก็เริ่มเงียบๆว่ะ
แปลกๆแล้วนะ
จำไม่ได้ อ่ะ อ่ะ
นี่รางวัลใหญ่มาอีกแล้วจ้า
เนี่ยเออนางชอบให้200-300 200 300นะเออนางก็กดก็ให้อยู่
285
แต่มันไม่ค่อยแบบว้าวตรงที่แบบว่านางไม่ได้ให้มาติดๆนะอยากได้
โอเคอยู่
free game อะค่ะขอ free game ได้ไหมอะ
เออเราอยากเข้า free game แล้วเราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงโอ้ยมาจานได้เข้า
เอ้ย มาอีกแล้วมาให้ลุ้นอีกแล้ว เอา
free game เร็วมาก
เอาได้เข้าฟรีเกม เอาลองดู
เฮ้ย วันนี้ก็ดีแฮะ
เอ้า
ดูสิโอ้ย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 อันนี้
ว่าเป็นยังไง
free game นะคะอันนี้เราไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ
ค่ะ โอเคออกเงินรางวัลนางอยู่รวมข้างบนเนาะแบบเนี้ย
เออใช่ ให้ดูข้างบนเฮ้ยได้มา1,000แล้วอ่ะเฮ้ยอันนี้ลายสวยมากเลยนะได้วายมาตลอดเลยอะเราอะ
เอ้า เออ อืม ใช่ใช่ใช่ เออ เฮ้ยแต่ฟรีเกมง่าย
โอ้ย 1,300อันนี้ฟรีๆนะจ๊ะ
นางให้ free game ง่าย
1,400ไปแล้วอันนี้
เอา เอา
โอ้โหได้ขนาดนี้
โอ้ free game ได้ขนาดนี้3,000เอาเลิกแล้วครับผม
โอ้โหต้องตามเราป้าทุกคน
ใช่ทุกคนต้องไปแล้วนะจาก 17,000อ่ะได้มา 20,000 อ่ะ
โอ้ยตายแล้วเราได้มา 20,000 แล้วอ่ะเมื่อกี้กำไร3,000อ่ะโอ้ยทุกคนตามดูทันปะเนี่ย
ใช่ เอ้ยลองดูนะเออลองดูกันนะเกมเนี้ยปัวอยู่นะลองเข้ามาเล่นกันดูนะ
โอ้ยเก๋นะแล้วก็อย่าลืมนะวันนี้เราอยู่กับ BODABET นะคะ
ลืมค่ะ โบดาเบสนะคะ
ฝาก
เอ้า
สมาชิกใหม่นะคะเอาได้อีกแล้วอ่ะ กับสมาชิกใหม่เขานะสูงสุดถึง
เอา
2,000 บาท
ใช
แล้วก็ยังมีโบนัสต้อนรับก็โบนัสเงินคืนอีกนะคะสำหรับสล็อตสปอร์ตก็มีแล้วก็คาสิโนก็มีนะฝากไว้ด้วยนะคะเอาวันนี้เราก็ต้องไปแล้วเพราะว่าเราได้กำไรแล้วแบบสวยๆแล้วก็แบบมาไวไปไวมากไม่มีใครดูไม่ทันเลย่ใช่ไหมเนี่ย
่ ใช่ ใช <laughs> โอเค
ก็แบบนะ โอเคงั้นอย่าลืมฝากกดไลค์เพจเราด้วยนะคะกับ Sexy Review นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ ไล ค่ะ ค่ะ
Subscribe พวกเราด้วยนะคะกิ้ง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 นะวันนี้เราก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
Subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ